สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Avatar Star กันอีกรอบหนึ่งนะครับเซิร์ฟไต้หวันนะครับ วันนี้เราจะมาทำภารกิจหมวดธงกันนะครับ ก็จะขอเลือกภารกิจประจำวันอันดับแรกเลยนะครับ ระดับเราต้อง 5 ครั้งครับ อย่าไปหย่องเนี่ยครับ แล้วก็จะเป็น ภารกิจหลักนะครับ จะมีธงไหมเอ่ยอ้อผมได้เพิ่มไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะเอาอะไรไปดีเอ่ยชัก1ธงนะครับในหมวด DMN ไปแล้วนะครับ หมาป่าเดี๋ยวค่อยเล่นกันนะเพราะว่าหาห้องไม่ค่อยเจอนะครับ โอ้นี้ไปกันละกันเนาะเอากุญแจนะครับ แล้วก็เอาแก้แค้น1ครั้งนะครับ อันนี้ง่ายๆอยู่แล้วนะไม่น่ายาก จากนั้นผมก็จะเลือกเป็นโหมด DMN นะครับถ้าเกิดกดโหมดสุ่มก็คงไม่เจอแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเลือกเจาะจงโหมดไปมันก็ไม่น่าจะเจอเหมือนกันครับ แต่ผมก็ขอเจาะจงโหมดละกันเนาะไม่ว่ากัน รอไปครับ ผมนึกว่าจะไม่เจอแล้วนะครับ หาห้องนานพอสมควรนะครับ สิ่งที่ได้คือโอ้โห คุณพระ นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะครับเนี่ยฮัลโหล นี่มาทำ quest กันใช่ไหม นัดกันมาใช่ไหมโอ้โห ทองอล่ำแท้และตะลึงเลยนะครับ จนแบบ ยอมอ่ะหมดนี้กูยอมอ่ะ <laughs> มึงชนะไปเลย ยอม อย่างนั้นก็ได้1ธง ผมจะโดนหมดออกไหมวะเนี่ย โอ้เจออย่างนี้เอาชนะไปเลย เอาแล้ว อย่างนี้มาโดนบทออกหรือเปล่า เฮ้ยแต่ก็ไม่แน่นะครับอาจจะ ไม่โดนแล้วก็อาจจะชนะด้วยนะครับ อ้า เปราะบางจังวะ เอาวะ แก้แค้นก็ไม่น่าได้ ธงก็ไม่สำเร็จ โดนทุบทีเดียวแตกเลยนะครับ อะไรมันจะช่ำชองขนาดนั้น เฮ้ยเอาว่ะแก้แค้นได้ว่ะ ทุกคนฆ่าได้แล้ว ดีใจจังหนึ่งตัว โอ้ยเอาว่ะ ทำดีโอ้โห เจออย่างนี้ ช็อกเลย ไปไม่เป็นเลยไม่เหยียบหน่อยดิ เดี๋ยวเราจะไปเอาธงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มันเห็นเราปะวะ แอะแอะ แอะแอะเบ <laughs> อย่างเนี้ยนะครับทุกคน อย่างเนี้ยนะครับ นี่กูมาเอาธงแล้วด้านหลังมันน่าจะเห็นหรือเปล่าวะ เฮ้ยหลอกล่อไปก่อนหลอกล่อไปก่อน เฮ้ย ได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ย เอาว่ะอย่างนั้นเราก็มีประโยชน์นะครับมาหลอยธงด้านหลัง <laughs> เอาว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่หลอยธงด้านหลังเอาไงอะครับเราก็ต้องดูด้วยนะครับ นี่ไงกูว่าแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วทุกคน อุ้ยเฮ้ยคายได้นะลูกพ่อ เกิดตรงนี้ดิ เอาดิครับก็เอาดิครับเฮ้ยแม่มันไม่บินวะ เฮ้ยช่วยยิงหน่อยช่วยยิงหน่อยเออไบโอแจ๋ว สวยพี่สวย อุ้ยอุ้ยอุ้ยไบโอแตกไปแล้ว ผมก็ไม่น่ารอดเหมือนกันนะครับ จะเอาธงคืนซะหน่อยนะครับ โอ้ยรู้มากจังวะ โอ้แตก ไม่น่าจะได้นะครับปล่อยธงด้านหลังก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับจุดนี้ เฮ้ยล่อมันมาล่อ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 มาเหยียบล่อมาเหยียบ เฮ้ยเหมือนมันรู้อะว่าผมจะทำ quest ว่ะ ล่อมันมาเหยียบล่อมันมาเหยียบ โอเคเรียบร้อยมาดิเดินมาดิ เดินมาดิ อ้า อ้า กูจะทำ quest โอ้โห มันมาเอาธงสุดท้ายแล้วทุกคน ทำไมเวลาผมจะ เอาธงโดนมันไม่นี่วะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหลือกี่ธงครับ เฮ้ยเหลือธงเดียวเองเหลือธงเดียวเอง โอ้ยตายในหน้าที่ <laughs> สำเร็จด้วยทุกคน quest สำเร็จครับ mission ไม่ fail นะครับ mission ไม่ fail แล้วก็แตกฟ้าอุ้ย มันยังไม่รู้ว่าเรายิงด้านหลังอ่ะ โอ้ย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  อย่างน้อย quest ก็สำเร็จนะครับถึงแม้เราจะแพ้ก็ตามนะฮะณจุดนี้นะฮะ โดนสักตัวหนึ่งไหมเนี่ย โอ้ย <laughs> แทงตบยับเลยนะครับ หัวแตกไปดิหัวแตกไปดิ ไม่แตก เอ้ย damage ไม่ขึ้นเลยนะครับ ยิงไปนี่ไม่สะกิดถึงเขาเลยนะครับมีแต่เราที่แย่นะครับเขาเจ็บไปหมดเลยวะ โอ้แล้วลงมาทำไมวะเนี่ยฮัลโหล เฮ้ยจะไม่ตายตอนจบนี่ไง <laughs> จะไม่ตายตอนจบนะครับใครตายตอนจบมีปะไม่มีวะ อู้เขาได้1ตาย17อย่างน้อยเราก็ได้ช่วยเหลือ3นะครับไม่ว่ากันนะครับ quest เราก็สำเร็จไปทั้ง3 quest เนี่ย ขอให้ได้ปืนกลขอให้ได้ปืนกล ไม่เคยได้ปืนกลกับเขามั่งเลยนะครับ แล้วก็ไม่เคยมีเปิดมาเจอเป็นของสายหมอเลยนะครับไม่มีเลยนะครับ อย่างน้อย quest ก็สำเร็จแค่นี้ผมก็ ภูมิใจแล้วนะครับณจุดนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเจาะการ์ดกันนะว่าจะล้มเหลวหรือเปล่านะครับ มาเจาะรูกันนะครับ3 2 1
What? What the fuck?
โอ้เฮียล้มเหลว สร้างการ์ดใหม่ สร้างตัวใหม่ดีไหมนะทุกคน เป็นที่อะไรที่แบบเจาะแล้วแม่งล้มเหลวแล้วผมจะเป็นตัวที่แบบว่าสร้างใหม่นะครับ โอ้จบเลยนะครับไม่น่ารีบเจาะเลยนะครับถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อันทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคำพูดจาใดไม่สุภาพมาณที่นี้ผิดพลาดประการใดขอไปอีกรอบนึงนะครับขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกัน